คือต้องบอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยนุ่มมากๆนะคะ เดี๋ยวลองจุ่มน้ำจิ้มของเราดูนะคะ น่าหม่ำมากเลย พร้อมกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษนะคะ ซึ่งน้ำจิ้มตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำคอหมูย่าง พร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดแบบไม่ใส่ข้าวคั่วค่ะ ซึ่งพอเราไม่ใส่ข้าวคั่วนะ ก็จะทำให้รสชาติเนี่ยไม่เหมือนใครเป็นเอกลักษณ์ของร้านเราเลยละค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไปใส่ข้าวคั่วก็ไม่ผิดนะ จุดเด่นของสูตรนี้ก็คือหมูนุ่มมากๆ แล้วก็หอมสุดๆ เวลาย่างออกไปเนี่ยรับรองได้เลยว่าใครเดินผ่านนะคะ จะต้องเหลียวหลังทุกคนเลยค่ะ มีส่วนผสมลับที่ไม่เหมือนใครนะคะ เหมาะมากๆเลยที่เพื่อนๆจะทำขายในเทศกาลอย่างเช่น ปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนะคะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าทำยังไง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมของวัตถุดิบกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นสันคอหมูนะครับ เลือกมันน้อยๆหน่อยเนาะ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ วัตถุดิบตัวต่อไป เกลือครับ อันนี้เราใช้เป็นดอกเกลือนะครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว ลูกผักชี น้ำตาลทราย พริกไทย เป็นพริกไทยป่นนะครับ และที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียมกับรากผักชีครับ หลังจากที่เราดูวัตถุดิบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นหมูกันเลยครับ นี่คือสันคอที่เราได้มา จะเห็นว่าชิ้นมันยังหนาๆอยู่ให้เราแล่ครับ อันนี้เป็นส่วนปลายเราตัดออกได้เลยครับ ตัดตามแนวเส้นดีกว่า มันจะได้ขาดง่ายๆครับ อันนี้เราก็แยกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้ แต่ไม่ได้ทิ้งนะ อันนี้ใช้ได้อยู่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าชิ้นมันยังหนาอยู่ แล้วก็มาแล่อย่างนี้เลยครับ เฉือนลงไปด้านข้างนะครับ พยายามแผ่ออกไปนะครับ เส้นจะหนาประมาณนี้เนาะ เวลาแล่ก็อย่าให้มันหนาเกินไปหรือบางเกินไปนะครับ อย่างนี้เรามาตกแต่งได้อีกเนาะ เพราะมันหนาเกินไปนะครับ ผ่าด้านข้างครับ ผ่าแบบไม่ต้องขาดนะครับ ประมาณนี้ครับ จากชิ้นเล็กๆเมื่อกี้ก็กลายเป็นชิ้นใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับ
จริงด้วย
หลังจากที่เราหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาหมักหมูกันเลยครับ อันดับแรกครับให้เราทำการโขลกเม็ดผักชีก่อนนะครับ ไม่ต้องเอาละเอียดนะครับ เอาแค่พอหยาบๆพอ นี่คือเม็ดผักชีของเราครับ มาใส่ครกครับ เสร็จแล้วเราก็วนๆครับ ประมาณนี้พอไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แล้วเราก็นำเม็ดผักชีของเราไปพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราทำการโขลกกระเทียมกับรากผักชีครับ ประมาณนี้พอครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาพักไว้ก่อนครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำน้ำหมักหมูกันเลยนะครับ อันดับแรกน้ำตาลทรายใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวอัตราส่วนเราบอกไว้ใต้คลิปให้นะครับ เกลือ พริกไทย ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ลูกผักชี แล้วก็กระเทียมกับรากผักชีเมื่อกี้ครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ซอสหมักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับให้เราใส่ซอสหมักนุ่มสูตรพริกไทยดำนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เรานำหมูที่เราแล่ไว้เมื่อกี้ครับมาคลุกเคล้าได้เลยครับ
ใครอยากรู้นะคะว่าซอสหมักหมูนุ่มที่เชฟแว่นใช้เนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ ให้เข้าไปในกลุ่มของเชฟแว่นที่อยู่ที่ Facebook Fanpage นะ ดูที่หน้าเพจไม่ได้นะคะ ต้องเข้าไปในกลุ่มค่ะ
แล้วเราก็นวดต่อไปครับเป็นเวลาประมาณ5นาทีนะครับหลังจากที่เรานวดไปแล้วนะครับ5นาทีทีนี้เราก็นำพลาสติกห่ออาหารนะครับมาปิดปากแล้วก็พักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องอีก15นาทีครับต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มกันนะครับโดยอันดับแรกเราจะโขลกรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกสดก่อนนะครับใส่ลงไปในครกได้เลยครับส่วนรากผักชีถ้าเกิดจะให้โขลกง่ายๆเราก็หั่นเอาครับ โขลกแค่พอหยาบๆนะครับ พอโขลกได้ประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็ไปทำน้ำจิ้มกันได้เลยครับอันดับแรกครับใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำมะขามเข้มข้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวครับ เสร็จแล้วใส่ผงนัวนิดนึงครับ
ผงชูรสนะคะ เดี๋ยวคนดูจะงง แบบบางคนเขาจะกลัวคำนี้เนาะ แต่เราขออนุญาตพูดกันตรงๆแล้วกันนะว่าร้านที่ขายทั่วไปยังไงเขาก็ใส่ ในปริมาณที่เราให้คุณใส่เนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ
เสร็จแล้วตัดด้วยดอกเกลือครับนิดนึงพอ
คือน้ำปลาเนี่ยมันจะเป็นความเค็มแบบนวลๆ แต่ว่าเกลือเนี่ยมันจะเค็มแบบลึกมากกว่านะ จะช่วยทำให้รสชาติของน้ำจิ้มเราอ่ะมันคงที่อยู่ได้นานกว่า รวมถึงจะช่วยให้น้ำจิ้มเราไม่บูดง่ายด้วยนะคะ
พอเสร็จแล้วเปิดแก๊สครับใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะครับเน้นไปทางอ่อนนะเสร็จแล้วก็เคี่ยวครับ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นน้ำจิ้มคอหมูย่างนะคะ ไม่ใช่น้ำจิ้มลูกชิ้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องเคี่ยวจนกระทั่งมันหนืดแบบยืดเหมือนพวกน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ เอาแค่ให้มันรู้สึกว่ามันเข้มข้นขึ้นก็พอนะคะ
Okay.
หลังจากที่เราเคี่ยวตัวน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราใส่พริกที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะครับ
พริกป่นอันนี้คือเราตำเองนะคะ
ประมาณนี้พอ
สังเกตดูว่าพริกป่นของเราอ่ะเราจะไม่ได้ตำแบบละเอียดยิบนะ มันจะยังเห็นเป็นเปลือกพริกอยู่นะคะ เราใช้พริก2ชนิดเลยนะ มันจะได้รสชาติแบบว่ามีทั้งเผ็ดลึกแล้วก็เผ็ดแบบนวลๆนะคะ
เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ
สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เราไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะใส่ก็ได้นะ ไม่เป็นไร ก็อาจจะใส่เพิ่มไปสัก1ช้อนโต๊ะอะไรเงี้ยนะ ต่ออัตราส่วนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ข้าวคั่วเนี่ย ข้อเสียก็คือว่ามันมีโอกาสที่ข้าวคั่วมันจะอืดนะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าแยกข้าวคั่วไว้ก่อนนะคะ พอลูกค้าสั่งปุ๊บ เราตักน้ำจิ้มใส่ถุง แล้วเราก็ค่อยโรยข้าวคั่วโปะลงหน้าไปนะคะ พร้อมกับโรยผักชีกับผักชีใบเลื่อยนะคะ แบบที่เราซอยๆเอาไว้เนาะโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาไปปรุงด้วยมะนาวต่อข้างนอก แต่ว่าเราจะไม่บีบไปตอนนี้ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ เดี๋ยวมะนาวจะขมนะคะ
Okay.
หลังจากที่เราหมักหมูของเราครบเวลา 15 นาทีแล้วนะครับ นี่คือหมูที่เราหมักไปนะ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เรานำตะแกรงมาย่างบนเตาไฟก่อนนะครับ ให้ตะแกรงร้อนก่อนนะพอตะแกรงเริ่มร้อนเสร็จปุ๊บ ให้นำใบตองครับ
เอามาถูๆบนตะแกรงนะคะ เพื่อที่จะ เป็นการเช็ดทำความสะอาดนะ แล้วก็น้ำมันที่อยู่ที่บนใบตองเนี่ยมันจะลงมาเหมือนกับมาเคลือบตัวตะแกรงเอาไว้นะ ก็จะทำให้ช่วยให้หมูเนี่ยไม่ติดตะแกรงด้วยนะคะ แต่ว่าเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เอาหมูขึ้นมาเนี่ยเราต้องเอาหมูเนี่ยมาถูบนตะแกรงก่อนนะคะ
หยิบมาชิ้นหนึ่งก่อนเนาะ
เอาชิ้นที่แบบมีมันเยอะที่สุดอะนะคะ
เสร็จแล้วก็มาถูครับ
แต่ต้องระวังว่าไฟจะลุกด้วยนะคะ ชิ้นไหนที่มีไขมันเยอะๆ ต้องเอาไว้ตรงส่วนที่ไม่โดนกับตัวถ่านโดยตรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมหาขี้เถ้านะคะ เอาไว้มากลบไฟด้วยค่ะ
Okay.
แล้วเราก็ย่างไปเลยครับ
เอาล่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้เราเอามาย่างอยู่ในครัวของเชฟแว่น <laughs> ซึ่งเป็นครัวปิดที่เปิดแอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวควันมันจะคลุ้งมากเกินไปนะ <coughs> ตอนนี้ตากล้องสำลักควันละ ขออนุญาตเอาออกไปย่างข้างนอกนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ย่างเสร็จแล้วค่ะ ก็หมั่นพลิกไปเรื่อยๆนะคะ มันจะได้ไม่ไหม้ แล้วก็อย่าลืมสลับตำแหน่งมันบ้างนะคะ อย่าให้ชิ้นเดิมอยู่ตรงไฟตลอดเนาะ เดี๋ยวมันจะแบบสุกไม่ทั่วถึงกันนะคะ
เดี๋ยวมันจะกระด้าง
ใช่ใช่เอาล่ะ เดี๋ยวขอตัวไปย่างก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
หลังจากที่เราย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็นำมาพักไว้บนถาดได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ย่างชุดต่อไปให้หมดได้เลยครับ ทาดา เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับคอหมูย่างของเรานะครับ
โอ้ยหอมมากเลยค่ะเชฟ
แล้วเดี๋ยวต่อไปนี้เราก็จะมาดูวิธีการหั่นกันเลยนะครับ แล้วเวลาหั่นนะครับ หมูย่างไม่ใช่หมูแดงนะครับ ไม่ต้องบางมากนะครับ หั่นพอดีพอดีคำประมาณนี้พอนะครับ นี่คือแทบไม่ได้ออกแรงกดเลยนะคือแค่เฉือนมีดลงไปแค่นั้นเองครับ
คือมันนุ่มมากเลยอะ <laughs> อยากจะบอกว่าเมื่อกี้นี้แอบหยิกๆมันดูละ โห โคตรนุ่มอะ คือนุ่มกว่าคอหมูย่างทั้งหมดที่เคยกินมาเลยนะคะ เราจะให้คุณผู้ชมดูนะคะ ความแบบไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงดี มันแบบว่าดึงดังดึงดังนุ่มๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้องลองชิมดู อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปจัดใส่กล่องกันค่ะ และก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคอหมูย่างของเรานะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษนะคะ ซึ่งน้ำจิ้มตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใส่ข้าวคั่วก็สามารถที่จะเอามาโรยใส่ได้นะคะ เคล็ดลับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเพื่อนๆทำน้ำจิ้มเสร็จแล้ว แล้วพอมันเย็นตัวลง ให้เพื่อนๆหามะนาวนะคะ มาบีบใส่เพิ่มลงไปนะ เราจะไม่บอกนะคะว่าให้บีบมากน้อยแค่ไหนให้เพื่อนๆชิมเอาตามชอบนะ เนื่องจากว่ามะนาวแต่ละลูกเนี่ยมันเปรี้ยวไม่เท่ากันนะคะ ก็ค่อยๆปรุงไปชิมไปแล้วกันเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะลองมาชิมให้ดูนะคะว่า เอ๊ะ สูตรนี้อร่อยหรือเปล่านะคะ นี่เด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะ คือต้องบอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยนุ่มมากๆนะคะ เดี๋ยวลองจุ่มน้ำจิ้มของเราดูนะคะ น่าหม่ำมากเลยหม่ำพร้อมกันค่ะทุกคน 1 2 3 จะบอกนะคะว่าตัวคอหมูเนี่ยไม่เคยกินที่นุ่มขนาดนี้มาก่อนเลย อันนี้นุ่มจริงๆนะคะ นุ่มมากๆเลยอะ่ะ แล้วก็มันหอม เพราะว่าเราใส่ลูกผักชีไปด้วย สูตรอื่นๆทั่วไปเขาไม่ค่อยใส่กันนะคะ รสชาตินะ มันไม่เค็มเกินไปนะคะ แต่ว่ามันมีความแบบเค็มๆหวานๆกำลังดีนะ ก็เหมาะกับคนที่แบบอาจจะทานคู่กับข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทานแล้วพอดีเลยอ่ะ ไม่รู้สึกว่าแบบมันชืดหรืออะไรนะ แต่พอจิ้มกับน้ำจิ้มนะ บอกเลยว่าเด็ดมากนะคะ คือแบบมันเข้ากันดีนะ เพราะว่ามันออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเนาะ แล้วพอไปกินกับตัวหมูนุ่มๆแบบนี้เนี่ย โอ้โห ฟินมากๆเลย เหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากเอาไปทำขายในช่วงเนี้ยใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ เพื่อนๆทำขายได้เลยนะทำขายในแอปส่งอาหารก็ได้นะคะ หรือว่าแบบถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบ้านอยู่ใกล้ๆในแหล่งชุมชนนะ ก็ตั้งขายหน้าบ้านเลยก็ได้นะคะ ตามหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ได้เลยเนาะบอกเลยว่าสูตรนี้นุ่มมากๆจริงๆนะคะ อยากให้เพื่อนเอาไปลองทำดูค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้รูปสวยๆไปไว้โพสต์รับออเดอร์นะคะ ก็ให้ตามไปได้ที่ Facebook Fanpage นะ เดี๋ยวเราจะลงรูปสวยๆเอาไว้ให้ค่ะ อนุญาตให้เพื่อนๆเอาไปใช้ได้ฟรีเลยนะคะ ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพ พิเศษสำหรับคนดูchannel เรานะคะ ขอแค่อย่างเดียวคอมเมนต์บอกเรานิดนึงว่าขอรูปไปใช้เท่านี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่นนะคะ ตอนนี้ที่เพจของเรานะคะ ก็มีโปรโมชั่นสำหรับคอร์สทำอาหารหลายคอร์สเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ทักหาแอดมินเพื่อขอโปรโมชั่นได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สหมูสเต๊ะคอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน แล้วก็คอร์สสลัดไฮโซนะคะ ในส่วนของต้นทุนของเมนูนี้นะคะ เดี๋ยวเราลงรายละเอียดไว้ให้ข้างใต้คลิปนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าราคาวัตถุดิบแต่ละแหล่งอาจจะไม่เท่ากัน หรือว่ามันจะมีการขึ้นลงในแต่ละช่วง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมไปคิดต้นทุนด้วยตัวเองด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เราทำเมนูอะไร ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ รวมถึงอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ เราจะได้มีกำลังใจไปหาสูตรดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันในทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รับกี่กล่องดีครับลูกค้า ห้ามบอกว่าเหมาหมด
ถ้ามา ไม่เหมาหมดแล้วให้ทำไงก็มันน่ากินอ่ะ
เอาเป็นกับแกล้มพ่อค้าด้วย